นี่นะครับ หินที่ไม่ได้ถูกปกป้อง 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ประมาณ 14 ชั่วโมงครึ่งนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองนะครับว่าฟิล์มแต่ละชนิดนะครับ สามารถทนกับคราบไวน์ได้นานขนาดไหนนะครับ ตัวนี้รุ่น Flex G นะครับ Flex M นะฮะ ตัวนี้ผิวหินอ่อนเปล่าๆ ไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ตัวนี้Z Max นะครับ กับตัวนี้ Z70 นะครับ นี่ก็ผ่านมาที่ 1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเช็ดคราบทั้งหมดออกนะครับ อันนี้ที่ตัวหินอ่อนก่อนนะครับ อันนี้เราจะเห็นรอยด่างสีแดงแล้วนะครับ ตอนนี้มีคราบติดอยู่ในหินอ่อนเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านไปที่ 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ดคราบไวน์เหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตนะครับ ตรงจุดที่ว่าไม่มีฟิล์มนะครับ ไวน์ทั้ง 3 อันจะดูแห้งๆ ดูเหมือนซึมเข้าไปในหินมากกว่าที่มีฟิล์มทั้งหมดนะครับ ตัวที่มีฟิล์มเนี่ยจะยังดูใสๆ ตัวนี้จะดูเข้าไปแล้วนะฮะ เพราะว่าหินมีรูพรุนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเช็ดออกเลยนะครับ ชั่วโมงที่ 3ผ่านมา 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเช็ดออกเลยนะครับ สวัสดีครับ เช้าวันนี้มานะครับ ผ่านไป 14 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เมื่อคืนเราถ่ายตอน 2 ทุ่มนะฮะ ตอนนี้ประมาณเกือบ 11 โมงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเช็ดนะครับ คราบไวน์นะครับ สังเกตนะครับ มันแผ่ไม่เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างแผ่นะครับ แผ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเฟก M กับเฟก G เนี่ย จะหดออกมาเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ซึ่งตอนแรกเราหยดเนี่ยมันวงใหญ่ใช่ไหมฮะ แต่เท่าที่ดูก็คือมันค่อยๆ <coughs> ระเหยเอาความเข้มข้นมาอยู่ตรงกลาง แล้วก็รอบๆเนี่ยจะมีความ hydrophobic ก็คือน้ำมันจะไม่ค่อยเกาะ มันก็เลยมารวมกันอยู่ตรงกลางนะครับ แต่พวกนี้ก็คือมันจะแผ่ออกมา เดี๋ยวเราจะลองเช็ดดูนะครับ <coughs> โอเคครับสรุปผลการทดลองนะครับ เมื่อกี้เรามาดูใกล้ๆนะครับสำหรับรุ่น Flex G นะครับ ตัวนี้นะฮะ ทุกจุดตั้งแต่ชั่วโมงแรกนะครับ ถึงชั่วโมงสุดท้ายเนี่ย ถ้ามองดีๆอาจจะเห็นคราบเหลืองเล็กน้อยนะครับ ในกล้องอาจจะมองยากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหินสีที่เข้มกว่านี้ก็อาจจะมองไม่เห็น ถ้าสีอ่อนก็อาจจะมองเห็นได้นะครับ เนี่ยครับเป็นคราบ ซึ่ง สรุปว่าตัวนี้เนี่ยจะกันคราบได้ ถ้าสำหรับตัว Y เนี่ยนะฮะก็คือได้น้อยที่สุดนะครับ เปรียบเทียบกับ Z70 Z Max Flex M แล้วก็ 3 ตัวนี้นะครับจะกันได้ดีกว่า ซึ่ง 3 ตัวนี้ไม่มีรอยคราบเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยจะมีรอยคราบสีเหลืองๆนะครับ โอเค แต่ข้อดีของมันคือมี self healing ซึ่งการมี self healing ของมันก็ ทำให้ผิวมัน มีความยืดหยุ่น แล้วก็ ซึมคราบลงไปได้เยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองดึงดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการทดสอบคราบที่ตัวฟิล์ม แต่ฟิล์มเนี่ยได้ทำหน้าที่ของมันแล้วนะครับ ก็คือปกป้องหินนะฮะ ตัวฟิล์มอาจจะมี รอย บ้างจากการใช้งานนะครับ แต่ว่าปกป้องหินได้ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้นะฮะ เนี่ยครับ คราบวงเหลืองๆที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ลงมาที่ตัว หินเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือแสดงให้เห็นว่าฟิล์มเนี่ยได้ทำหน้าที่ของมันในการปกป้องหินได้อย่างดีนะครับ หินใช้งานไปไม่เป็นไรนะครับ ฟิล์มอาจจะบกพร่องบ้าง สุดท้ายแล้วเราลอกฟิล์มเปลี่ยนใหม่หินเราก็ปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ หินที่ไม่ได้ถูกปกป้อง 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ประมาณ 14 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกอันด่างและเป็นขุยๆด่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ